มีมเกิดอิหยังขึ้นคะพี่น้องล่าสุดทางบอสนุหมอลำเสียงวิหคเตรียมฟ้อง ผู้ใดบอกว่าสิหาเงินมาใช้ช่วงปิดฤดูกาลต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนนี่ลุ้นมากๆ แล้วก็รอชมว่าใครจะได้รับรางวัลอันใหญ่หลวงรางวัลนี้ไปค่ะสำหรับในช่วงที่ผ่านมามีดราม่าหลายเติบของวงหมอลำเสียงวิหคขออภัยค่ะ ของทางบอสนกบอสนุเนาะก็เฮ็ดให้หลายๆคนเนี่ยออกมา ด้านล่ะบอกง่ายๆซะค่ะพี่น้องเขามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ที่มันเกินไป เกินกว่าจะรับไหวพี่น้องก็เป็นการเข้ามาเว้าจั่งซี้ เห็นว่าล่าสุดก่อนหน้านี้บอสนุเนี่ยโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนโตวของเจ้าของนะคะบ่แม่นเพจเด้ บอกว่าใกล้สิปิดวงแล้วบ่มีรายได้สร้างอาชีพใหม่ก่อนนำฟ้องพวกนักเลงคีย์บอร์ด เอาเงินมาใช้ดีบ่รายได้ดีคักเด้ข้อยว่า ดีล่ะเนาะรายได้น่ะจักสิเอาจักบาทก็ได้เด้เอิ้นเอาเป็นแสนเป็นหมื่นก็ได้เด้คันว่าแต่ฟ้องได้เนาะค่ะ และบัดทีนี้หลังจากที่โพสต์ออกไปเฮ็ดให้ FC เนี่ยเขามาบอกว่ารอลุ้นมากๆเลยสำหรับรายได้พิเศษครั้งนี้ของทางบอสนุหมอลำเสียงวิหค ผู้จัดการใหญ่ก็บอกว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น บ่รู้เด้อค่ะพี่น้องอาจจะจริงก็ได้นะต้องรอเบิ่งเพราะว่าเห็นเท่าเนยเห็นหลายเติบแรงคอมเมนต์บางคอมเมนต์นี่แรงแรงที่เขามาว่าให้ทางบอสนกบอสนุเนี่ยบางเที่ยเพิ่นก็อาจจะ รับบ่ได้ก็ได้นะคะ ที่มาว่าให้เพิ่นแรงขนาดนั้น แต่ส่วนมากก็แอคอวตารนั่นแหละค่ะคันสิฟ้องเอาอีหลีก็หาตัวยากเติบหนึ่งอยู่ค่ะพอได้ค่าเสื้อค่าเนื้อเสือมาก้อยเนาะแม่เพิ่นว่าจั่งซี้จัดไปค่ะอย่าให้เสียสนับสนุนเลยค่ะจัดไป สนับสนุนค่ะ FC นี่ก็เห็นชอบมากๆเลยนะคะเขามาสนับสนุน เอาเลยเชือดไก่ให้ลิงดู ถ้าย่าเว้าแล้วบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้มันก็ได้ใจ ว่าบ่เอาจริง มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ข่อยนะคะร้อยละ50ตังค่ะบอสเพิ่นว่าสิค่ะพี่น้องซอยเพิ่นซอยเพิ่นว่าดีใจที่ย่านุออกมาพูดแบบนี้สนับสนุน พี่น้องแล้วก็เห็นทางผู้จัดการใหญ่ .com บอกเพจพี่น้องเพิ่นก็ออกมาโพสต์คือกันเริ่มเลยสำหรับโปรเจกต์นี้เพจผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com ออกมาโพสต์แว่วๆว่า รับโจทย์จากบอสนุ เตรียมทีมกฎหมายยื่นฟ้องมือเกรียนคีย์บอร์ดคอมเมนต์ไร้สติ #รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นไม่เอาไหว้สวยรวยกระเช้านะคะอันนี้คือแบบเห็นบ่อยแล้วสำหรับคนที่แบบว่า สุดยอดมากๆปากจัดสุดแต่ว่าพอโดนฟ้องเข้าจริงมาไหว้สวยรวยกระเช้าอันนี้เห็นเคสตัวอย่างมาเยอะมากๆแล้วสำหรับแต่ละรายค่ะเว้าถึงเรื่องการฟ้องแล้วคิดพ้อเคสตัวอย่างนะคะให้คันเป็นไปได้อยากให้บอสนุเฮ็ดแบบนั้นเลยจริงๆสำหรับเคสตัวอย่างของทาง บอยศิริชัยกับแอนอรดีในปีก่อนๆที่ผ่านมาที่เห็นว่าเอามานั่งไลฟ์สดขอโทษแหมค่ะอันนี้คือแบบว่าหลังจากนั้นมาบ่ค่อยมีไผกล้ามาว่าหยังให้เพิ่นเลย เพราะว่าโดนฟ้องจริง ตามจริงถึงบ้านแม้จะเป็นแอคอวตาร บอสบอยลาวเอาจริง คือลาวแบบว่าให้ตำรวจไฟบงไฟเบอร์เนี่ยซุ่มหลายคนเติบ แล้วเราก็ไปฟ้อง พอฟ้องแล้วไม่มีเงินจะจ่าย คือตามกฎหมายคันบ่มีเงินจ่ายก็คือติดคุกนั่นแหละค่ะ แต่ส่วนมากคันเจ้าของคดีความนี่ยอมคดีบ่พี่น้อง ก็บ่ต้องติด ก็มีการออกมาไหว้ขอโทษ ไหว้สวยรวยกระเช้านั่นแหละค่ะ ก็เชื่อว่าคันทางบอสนุเฮ็ดแบบนี้อีหลี อาจจะเจอเคสแบบนี้บ่อยนะคะ ถ้าเอาจริงๆ ถ้าเราฟ้องเนี่ย บางคนเขาก็ไม่มีตังค์จะจ่าย ไม่ได้ว่าดูถูกนะคะ แต่บางที บางคนน่ะ เอาเจ้าของยังบ่รอด แต่ว่ามาคอมเมนต์ด่าผู้อื่นเสียๆ หายๆ มันก็สมควรแล้วนะคะ ไหว้สวยไม่พอต้องมาออกหน้าโซเชียลด้วยนะคะ เอามาจับมาไลฟ์สดเป็นรายหัวเลยค่ะ บอสนุ กับการที่แบบว่าเนี่ย ได้รับโจทย์มาแล้ว ผู้จัดการใหญ่บอกว่า คนคอมเมนต์ไร้สติ ลบก็บ่ทันนะคะ เพิ่นแคปไว้เบิดแล้วค่ะ อย่าคิดว่าสิไปนำลบ บางคนนำลบก็บ่เป็น คอมเมนต์แล้วก็แล้ว แล้วก็เลื่อนไปเลย เห็นหลายค่ะ บางคนเนี่ยชอบ ส่วนมากนะคะ ที่เห็นส่วนมากเลยประมาณ 80% สิคอมเมนต์ไว้ดอก คอมเมนต์เสร็จปุ๊บด่าเราเสียหายๆ หรือว่าคอมเมนต์แรงๆ ไว้ปุ๊บ พอเราไปตอบกลับ งง ไม่สามารถมาตอบกลับเราอีกครั้งได้ เพราะว่าตอบกลับบ่เป็นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์แล้วก็แล้วเลย เขามาตอบกลับบ่เป็นก็มีหลาย แต่ว่าคนเฮ็ดเป็นก็มีนะคะ บ่ได้ว่าบ่มีเนาะ แล้วบัดทีนี้หลังจากที่ผู้จัดการใหญ่โพสต์ออกไป มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าสำหรับคนพวกนี้เนี่ย ความเงียบใช้ไม่ได้กับคนพวกนี้ ความดีทำให้คนชั่วคิดไม่ได้หรอกค่ะ จะสู้กับคนเลวต้องเลวกว่า โดยการใช้ให้กฎหมายทำงาน คอมเมนต์นี้คือแบบว่าสุดจัดมากๆ เลย จัดเลยค่ะ เอาให้เข็ด เห็นด้วยมากๆ กับครั้งนี้นะคะ ที่ทางบอสนุเว้าออกไปว่าจัดการทีมกฎหมายไว้เป็นที่เรียบร้อย จัดไปค่ะ เอาให้หนักๆ จัดการเลยค่ะ เอาให้เข็ดพวกไลฟ์สดคุยไม่รู้เรื่อง ออกมาคอมเมนต์ไม่รู้เรื่อง ถามว่าเยอะไหม เยอะมากๆ เลยนะคะ ยิ่งสมัยนี้ขอพูดตามตรงว่า มันเป็นสมัยที่คนเล่นเฟซนี่เกลื่อน เล่นเฟซเกลื่อน แล้วบัดทีนี้ไม่ศึกษา พรบ.คอมพิวเตอร์ อีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เล่นเฟซเกลื่อนโดยการบ่ศึกษา พรบ.คอมพิวเตอร์ว่าอันใดผิดอันใดถูก คือจะให้เราทุกคนมานั่งอธิบาย พรบ.คอมพิวเตอร์ให้ฟังเป็นทีละข้อทีละข้อเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่า พรบ. มันมีหลายหัวข้อหลายมาตรา คันอยากฮู้อีหลีค่ะ แนะนำให้ไปเสิร์ชกูเกิลว่า พรบ.คอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปเน้นตรงมาตราการคอมเมนต์ การใส่สื่ออะไรเกี่ยวกับเฟซบุ๊กนะคะ ไปอ่านแล้วก็จดไว้ใส่กระดาษ ยามไปคอมเมนต์ผู้อื่นนะคะ แม่ๆ หลายๆ คนเนาะที่บ่ทราบในตรงนี้ จะได้ไม่เป็นเหยื่อสังคมในการแบบว่าโดนฟ้อง เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะขาดวุฒิภาวะในตรงนี้ ก็คอมเมนต์ด่าคนไปทั่วไปทีปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทางบอสนุค่ะ บอสนุก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เอาจริงในหลายๆ เรื่อง แล้วครั้งนี้อาจจะเหลืออดอีหลีถึงขั้นออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ เพราะว่า เพิ่นเนี่ยสูนมาช่วงหนึ่งใน 2-3 มื้อที่ผ่านมา เพิ่นโมโห แล้วบัดนี้มันก็เกิดดราม่าขึ้นมาเนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้หลายๆ คนที่ FC ฝั่งใครฝั่งมันก็มาฟาดฟันกัน ก็เฮ็ดให้บอสเนี่ยทนบ่ได้ นำฟ้องเลยค่ะ สำหรับนักเลงคีย์บอร์ดแต่ละคนเอาเงินมาใช้ ถือว่าเป็นเอาเงินมาใช้แบบฟรีๆ ในช่วงปิดฤดูกาล หารายได้เสริมอีกทางหนึ่งของทางบอสนุหมอลำเสียงวิหค จั่งใดก็ถ้าติดตามกันแล้วกันนะคะ ว่าสิไปในทางใดสำหรับเรื่องกฎหมาย แต่ว่าเชื่อว่าเอาจริง ถ้าไม่เอาจริงคงไม่มอบหมายให้ทางผู้จัดการใหญ่เนี่ยไปจัดการทีมกฎหมาย เพราะว่าวงหมอลำแต่ละวงเขาสิมีทีมกฎหมายเป็นของเจ้าของ เพราะว่ามักเจอเกรียนคีย์บอร์ด มักเจอคนแบบว่าหมิ่นประมาท มักเจอปัญหากับทางผู้จัด มักเจอปัญหาหลายๆ อย่างที่คำพูดแก้ไขไม่ได้ ต้องแก้ไขด้วยกฎหมาย เพิ่นก็สิมีทีมกฎหมายของเพิ่น ถือว่า FC หลายคนก็จับจ้องถึงประเด็นนี้ สาวเนยก็เช่นกันค่ะ ก็ถ้าเบิ่งแหน่ อัปเดตความคืบหน้าให้ฟังด้วยนะคะ สำหรับผู้จัดการใหญ่แล้วก็ทางบอสนุหมอลำเสียงวิหค อยากฮู้คือกันล่ะค่ะ หรือถ้าฟ้องไปแล้ว เขาไม่มีเงินจ่ายจริงๆ เอามานั่งไลฟ์สดให้ดูหน่อยนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆ คนเนี่ยได้จื่อได้จำค่ะว่าคอมเมนต์อย่าสะไปคอมเมนต์ผู้อื่นไปทั่วไปทีป มันอันตรายอีหลีค่ะ คอมเมนต์แล้วลบไม่ได้เพราะว่าเขาแคปไว้ด้วย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับประเด็นนี้ มื้อนี้ก็เอามาเว้าให้พี่น้องรับชมรับฟังเพียงเท่านี้ ถ้าผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะคะ หรือว่ามีอะไรที่พูดผิดหูผิดตาไปแน่ก็ต้องขออภัยนำนะคะ